สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีสมาชิกชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ โอเคครับ เราก็ยังจะยังคงอยู่กับภารกิจซ่อมแซมถนนนะครับ ก็มาถึงภารกิจที่สี่แล้วนะครับสำหรับ งานซ่อมแซมถนนนะครับ ภารกิจที่สี่นี้นะครับ ตามคำสั่งแล้วเขาให้เรานะครับ นำรถบดนะครับ รถบดสั่นสะเทือนนะครับ ไปที่หน้างานนะครับ ในส่วนของรถผมก็ได้นำออกมาตั้งแต่คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ก่อนจะจบ คลิปวิดีโอนะครับ โอเคครับ ก็ใช้หัวลาก สิบสอง ล้อนะครับ แล้วก็หางลากบรรทุกสีน้ำเงินนะครับ ก็เป็นหาง บรรทุกรถ ใช้งานขนาดกลางนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กด้วยนะครับ ในส่วนของงานขนาดใหญ่ที่เราจะใช้ในการบรรทุกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหางสีเขียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรานำรถบดของ แคทนะครับ ไป ที่หน้างานกันนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะเราจะไปลุยหน้างานนะครับ เดี๋ยวผมก็จะซื้อปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันของเมืองที่หนึ่ง เมืองที่สอง เมืองที่สามนะครับ แต่ผมจะซื้อของเมืองที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็คือกดมาที่รูปบ้านนะครับ เอ้ย กดมาที่รูปโลกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่รูปบ้านนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปบ้านอีกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ เราติ๊กอันแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเมืองที่หนึ่งนะครับ ก็ เราก็กดซื้อไปเลยนะครับ ส่วนอันสองอันสามก็คือของเมืองที่สอง เมืองที่สามนะครับ <coughs> โอเคครับ ผมก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับ ปั๊มน้ำมันก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีไว้เพื่อประดับสวยๆงามๆนะครับ เราไม่สามารถเติมรถได้นะครับ เพราะว่า รถในเกมนี้เขาไม่ได้ทำการเติมน้ำมันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ ก็คือ ก่อนที่เราจะทำการกดเข้าไปก็คือติ๊กที่รูปบ้านก่อนเลยนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปติ๊กที่เป็นรูปบ้าน ในหน้าที่สองนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เขาก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางไปที่หน้างานกันเลยนะครับ นี่เราก็นำรถขึ้นรถเทรลเลอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ที่เกิด สนใจในตัวเนื้อหาเกมนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วไม่เข้าใจในส่วนไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมก็ ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ตัวเกมนี้ก็อย่างที่เคยพูดไปหลายๆคลิปนะครับ ก็ตัวเกมนี้ก็จะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะครับ ตัวเป็นตัวทดลองกับตัวจริงนะครับ ตัวทดลองที่เราทำการดาวน์โหลดฟรีนะครับ ก็ไม่สามารถ ซื้อรถได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถทำภารกิจที่ตักกองดินได้สามกองนะครับ ในตัวทดลองก็จะเล่นได้แค่ รถตักนะครับ กบท่อนะครับ เพราะว่ารถตักนั้นเขาให้เรามาฟรีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไม่สามารถทำภารกิจอะไรได้แล้วนะครับ ผมก็มีทำคลิปออกไปอยู่นะครับสำหรับ ภารกิจที่ว่าเป็นตัวทดลองนะครับ ผมก็ทำคลิปออกไปแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่าสงสัยนะครับว่าในตัวทดลองตัวเล่นฟรีนะครับ สามารถเล่นได้แค่ไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกอยากเล่นแบบเต็มๆเลยนะครับ ก็ต้องใช้เงินซื้ออย่างเดียวเลยนะครับ ตัวทดลองนั้นไม่สามารถ เล่นไปต่อได้นะครับ ก็เล่นได้แค่งานรถตักกบท่อนะครับ ก็ยังมีหลายๆคนที่ยังคง โหลดตัวฟรีมาเล่นนะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมอยู่ดีๆของผมภารกิจไปต่อไม่ได้นะครับ ทำไมผมถึงไม่มีในส่วนของจ็อบงานต่อไปนะครับ ก็ ตัวที่โหลดมาก็เป็นตัวฟรีแล้วก็ไม่สามารถเล่นต่อได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ เราก็เดินทางมาถึงหน้างานแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะทำภารกิจ ที่สี่นะครับ ภารกิจบดอัด บดอัดหินนะครับ ที่เราทำไปเมื่อ ภารกิจที่สามนะครับ คือเราไปเอาหินเอาดินที่โรงโม่มานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนของการ บดอัดแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ในส่วนของการหักเงินนะครับ ก็ในส่วนตัวเกมนี้เขาก็จะหักเงินไม่จบไม่สิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำงานได้เงินนะครับ เราก็ไปซื้อรถเก็บไว้นะครับ เพื่อที่เขาจะได้หักเงินเราน้อยที่สุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราซื้อรถจนครบแล้วนะครับ เงินก็คงจะไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะครับ ก็เหมือนแค่เล่นเก็บเงินสะสมไปนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของการหักเงินของเขานะครับ ก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ว่าเขาจะหักเงินเราตอนไหนนะครับ ก็ดูที่รูปบ้านเลยนะครับ มุมฝานะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปบ้านนะครับ อย่างเช่นของผมตอนนี้นะครับ ก็เหลืออีกนิดเดียวเขาก็จะหักเงินแล้วนะครับ เมื่อวงสีเขียวมาชนกันนะครับ ตอนจังหวะนั้นนะครับ เขาก็จะทำการหักเงินเรานะครับ ก็หักไม่จบไม่สิ้นนะครับ ในส่วนของการหักเงินนะครับ ที่ว่าผมแปลมาแล้วนะครับ ก็คือมันเป็นเกี่ยวกับ รายได้ที่เราได้มานะครับ เป็นรายรับรายจ่ายรายได้นะครับ ก็คือเราใช้เงินไปเยอะ เราได้มาเยอะนะครับ เขาก็จะยิ่งหักเราเยอะนะครับ ก็ให้สังเกตจากรูปบ้านเลยนะครับ โอเคครับ นี่ผมก็ทำการบดอัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อรถให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือน้อยที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าอีกนิดเดียวก็สังเกตได้เลยนะครับว่าเขาจะทำการหักเงินเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เงินเหลือน้อยที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะหักเรา สองแสน หนึ่งแสน แต่ถ้าเรามีเงินไม่ถึงมันก็ไม่มีผลสำหรับเรานะครับ คือเรามีเงินเท่าไหร่เขาก็จะหักเราไปเท่านั้นนะครับ เรามีอยู่พันเดียวถึงเขาจะขึ้นหักมา สองแสน นะครับ เขาก็หักไปแค่พันเดียวนะครับ เพราะว่าเรามีให้เขาหักแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามี สองแสน แล้วเขาหัก สองแสน เราก็จะเสียเงินไปแบบฟรีๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเงิน สองแสน ก็สามารถซื้อรถได้หลายคันอยู่นะครับ ถ้าเป็นรถคันละ หกเจ็ดหมื่น นะครับ ก็ สามสี่ คันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำเลยนะครับ สำหรับสมาชิกที่สนใจในตัวเกมนี้นะครับ ก็แนะนำว่าเราทำเราทำงานได้เงินมานะครับ ก็มาซื้อรถเลยนะครับ ก็นี่ผมก็มาที่โชว์รูมรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โชว์รูมรถนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของเมืองที่หนึ่งมีอยู่ที่เดียวนะครับ ก็คือจุดแรกที่เราเกิดขึ้นมาเลยนะครับ ตอนที่ว่าเราเข้าเนื้อเกมตอนวันแรกครั้งแรกเลยครับ ไม่ใช่วันแรกนะครับ ขอโทษทีนะครับ ครั้งแรกที่เราเข้าเกมเลยนะครับ เขาก็จะมีรถสิบล้อที่ว่าเป็นรถบรรทุกติดเครนนะครับ มาให้เรานะครับ ก็คือจุดนั้นเลยนะครับ ก็เป็นจุดสำหรับซื้อรถขายรถนะครับ ก็คือจุดแรกที่เรากำเนิดเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็ทุกครั้งที่เราจะซื้อรถเช่ารถขายรถนะครับ เราก็ต้องมาตรงจุดจุดนี้เลยนะครับ ส่วนเมืองที่สองเมืองที่สามนั้นก็ไม่มีจุดขายรถนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของภารกิจที่ห้านะครับ เงินก็ยังเหลืออยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อปั๊มน้ำมันของเมืองที่สองนะครับ เราก็ติ๊กตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะซื้อเก็บไว้ก่อนเลยนะครับ ดีฝ่าให้เขาหักไปแบบฟรีๆนะครับ นี่ก็เหลืออยู่ แปดพัน นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้เขาหักไปแค่ แปดพัน นะครับ เดี๋ยวภารกิจหน้าผมต้องคงต้องไปกู้ยืมเงินนะครับ ไม่กู้ยืมเงิน เราก็คงจะต้องขายรถนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าผมมีกู้เงินทิ้งไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาหักเงินไปแล้วในส่วนของภารกิจที่ห้า เราต้องไปซื้อยางมะตอยมานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมคงต้องไปไม่ไปกู้ธนาคารก็คงอาจจะต้องมาขายรถนะครับ โอเคครับ ในส่วนของภารกิจที่ห้าก็จะสังเกตได้ว่ามันมีคำสั่งย่อยๆอยู่หลายคำสั่งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของภารกิจที่ห้านะครับ เป็นภารกิจปูยางนะครับ เขาก็จะ สั่งทีละคำสั่งนะครับ ก็คือหนึ่งให้เรานำรถไปจอดรถปูยางไปจอดตรงจุดที่กำหนดนะครับ สองกดค้างที่ตัวรถแล้วทำการกางกางตัวปูยางนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเขาจะสั่งให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ก็ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นไว้นานแล้วผมก็อาจจะลืมไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดอธิบายไปแล้วไม่ถูกต้องนะครับ ก็อาจจะทำให้สมาชิกทุกๆท่าน ที่สนใจในตัวเกมนี้ก็อาจจะงงๆในคำสั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ไว้เจอกันในภารกิจที่ห้าดีกว่านะครับ เราจะได้อธิบายตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ โอเคครับ อีกนิดเดียวเขาก็จะทำการหักเงินเราแล้วนะครับ ก็สังเกตได้ว่าตอนนี้วงมันชนแล้วนะครับ วงสีเขียวนะครับ โอเคครับ เขาก็ขึ้นหักเงินเราแล้วนะครับ ก็ สองแสนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ก็เยอะนะครับ นี่ถ้าเกิดผมไม่ไปซื้อรถให้หมดไว้จนเหลือ แปดพัน นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตอนนั้นเงินผมมีอยู่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ เมื่อนั้นเราก็สูญไปแบบฟรีๆเลยนะครับ ก็นี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับสมาชิกที่สนใจในเนื้อหาเกมนี้นะครับ อาจจะมาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจอยากจะเล่นนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นจะจะทำให้เรามีรถในตัวเกมไวด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรามีเงินแล้วเราซื้อรถ เรามีเงินแล้วเราซื้อรถเก็บไว้นะครับ เรามีไม่พอเราก็ไปขายคันถูกนะครับ ขายคันถูกเพื่อมาซื้อคันที่แพงก่อนนะครับ เพราะว่าคันถูกนั้นเราทำภารกิจเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบ คลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอหน้านะครับ ภารกิจ ใช้รถปูยางนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจที่ห้า ก็จะอยู่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ แล้วพบกันภารกิจที่ห้าในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ